กราบสบายดีและสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสามเย,นะย,ยบ้านป่าอีกแล้วเนาะโดยมณีว่าพบพ่อครับสามเยบ้านป่าก,ก็ได้มาหาทางเอ่าเที่ยงไฮเทียงนาเนาะครอบครนะัวสนึงวัดซั่นเนาะก็อยู่พี่แหละแถวป่าแะดงเบนเนาะก็คือทางสามเอยเองก็ได้มาครั้งแรก่ข้าวอีทกัหลายคนน่าสิฮู้ด,ดีเนาะก,ก็คือไลฟ์อายคนก็เข้ามาถ่ายทะนงเพิ่น มีชื <si hai> ่อเสียง <đây> ์นางนว่าซืน้องไซเนาะอายุก็คือว่าสาปีนี่แหละอาจจะเป็นกา้เข้าไปพาทคะนมนเลยเนาะก็คือพว่นอว่าเปิดใจคนคุยหรือว่าเปิดใจให้ทาง้หลักใจของเขาได้น้อนเพม่นปรว่าจังนดแหละค่าคัพเป็นค่ะขนมคนเลยเนาะรวย่ะสบายดีเด้อน้องดาวสบายดีชงสาวเนาะมาเป็นข้างแรกเฮาบะแมนชื้อว่าจะได้ตังละจ้ะนะ ซื้อใส่อยู่จักปีมาซาปีปีสามเนาะหายอยู่หน้าตลอดว่าจ้ะบ่ได้มือนอนเพือนเนาะเป็นโดนเมื่อเชืออะไรเนาะโดยแต่ว่าหลักๆกัอยู่ให้อยู่หน้าหลายกคนบ่โดยคือว่าได้เนาะอยู่หน้าก็สะดวสบายไปแบบนึงเนาะตั้งแต่ออกมานอนให้นอนหน้านี่ได้จักปีแล้วเนาะ นอนก็บ,บ่จื้อนาะก็คือว่าโดนพอ่อซุกอยู่ทั้งแม่น้ำผ้าเองก็มาเรื่อยอยู่เนาะแต่ว่ายัางบ่ทันได้ถามทางน้องเพิ่นว่า,าตั้งแต่เพิ่นออกมานอนหน้านี่ได้จักปีแล้วม <c oughs> ามื้อนี้ก็ได้โอกาสถามกินข้าวกินน้าเรวไปซั่นน้องละ่ะกินกับหยังมื้อนี้ฮะสุ่มพักอันเด็กินกับสุ่มพักสุ่หยังกินอะไรเพิ่นก็นเนานะจะ <c oughs> ไปตลาดบ่หรือว่าจังได๋โอ้ <c oughs> เองยไปเลยจ้าโอ้เมื่อตลาดหนักเลยเนาะ มันก็ย่างไปบ่เห็ดยังได้ไปนะฮันดีไกลใะ่ไหมใมีรถบ่มีรถบ่ะจ๊ะคือฉินไปจะเศร้าเตื่องเลยเนาะเพร่ะฉิฮอดเนาะแต่ถ้าหามเศร้าฮดีบอกแบบทั้งมองเพลินนะกับผู้ดีได้ตระดาษเศร้าได้เนาะแบบกระดาษมุ่งเศ้าอ่ะสาวฟยังนอนเพิ่งตื่นมาพี่น้องเลยนอนตื่นช่วยเบาได้เจ้านะไปผู้ดีอันซื้อเครื่องสบายได้เศร้ากันเราจังเลือกแต่ใบชีวช่วยแน่กับเจ้าก็เลิอกเงาะปะเนาะบเลิอกแต่ลายคนแล้วก็ได้ถ่าได้บ ไปถาคิวเข่าซื้อได้หลายคนมากเลยด้ทั้งน้องคนก็ทั้งน้องก็ได้เห็นห้หน้าบ่น้องแต่ลายเพรเขาปีนอีกอะไปถ่ายหุกชิดเลยนะนี่ก็บ่ได้อยู่ได้กินเนาะเข่าก็เนาะครอบครัวเจ้าก็มีหลายคนเติอเพราะฉันเนาะเก่าคนเก่าคนเดียวถือว่าสมควรเติอก็เป็นครอบครัวใหญ่ฉันฉันเนาะเพป็นได้ไปไซเบอร์จครอบครัวเจ้าคือมีเห็นลายบ้านไดนมั้ยนี่เพป็นไดปไทยหรือเป่ อยู่แต่แถวบ้านแถวเฮานี้อเดี๋ยวเป็นจะได้เดี๋ยวคือทางน้องกับบริอยากไปอันไทยบริษัทเนาะอยากไปอยู่อยากไปอยู่แบบบุเคยไปจ็กเทื่อเป็นบ่ออนเดยทางน้องเพิ่กกับบุเคยไปจ็กเทื่อกัอยากไปอ่าไทยเมนอยากไปลองเบิ่งอยู่เนาะเพราะว่าไปทำงานเห็นเบี้ยอยู่พูดถึงกัได้เงินเดือนดีเมนใครหัวอยู่บ้านเฮาเนาะอยู่บ้านเฮาแบบคือแบบนี้แหละเผาทานเนาะ กะพอได้ซื้อพอได้แก้ไขว่าฉันซันเนาะถทำมาได้บอกรพอได้แก้ไขดีกว่าบ่เฮ็ดเนาะสัพวงเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีเงินเก็บเนาะพอได้แต่ซื้อว่าซั่นซะอือคือทางน้องนี่ก็เป็นจังได๋ได้เปิดใจบ่สเมืองนี้เป็นจังได๋เอ้ยถามก่อนเปิดใจเปิดใจหาคนโอคนลมโทษรกโทษทรัพย์ก็มีบ่หรือว่าจังได๋บ่มีโททรัศ์อีกสิติดต่อทางไหนบัดนี้โทรโข่งเท่านั้นไงติดต่อหากัน หยอกน้องเพิ ite, ่นถ้า no, ก็หยอกข้อยหัวมีสี่ชันขึ้นมาจริงๆอนอัยู่ในบ้านเฮาเด้จ้ะหนุ่มเพิ่นบ่มีบ่คนมาโอ้มาลงเจ้าบ่มีบ่กบ่มีเนาะเป็นเพิ่นยังไงอยากเปิดใจอีกอย่างข้างนอกมึงก็อยู่ต่างห้กกันนะฮันเดยก็บ่มีอันจักสิไปสิมาโอ้บ่ลงมันก็อยู่ไกลแน่นั่นะเนาะทำมากกับน้องบาร์พี่เนาะโอ้ไปชิคอร์นาไปอยู่บารุงไกลเตอร์เพื่อนก็คือว่าเตอร์เนาะอยู่ไกลจากบ้าน เติบหนึ่งประมาณไกลพอสมควรประมาณสี่หาลากคนหน้องเนาะเปิดหอดบ้านจ้ะเนาะเปิดหอดในบ้านนี่นนก็ไกลเติบเป็นอย่างไรจ้าพวงเป็นอย่างไรจ้าพวงโอ้โถามน้องเพื่อนจ้าอืมทางน้องเพื่อนกาบราเคยไปหาเงินหาอยู่ไทยจากเธอแต่ว่าคือแบบทางน้องเพื่อนก็เลยเปิดใจไปแล้วก็มีเงินเ็ทวัดนะก็เลยอาเรมาเปิดใจจะมีหนุ่มๆเพื่อนเข้ามาคุย อารมณ์นำนอนน้องละเนาะันเพิ่นมาโลโอ้ลมนำกะคือทั้งน้องกะับอาอยูปป่บนดักปีสน้องกันคือผู้บ่าวนี่ประมาณจักปีสามสิบสี่สิสสบบ่อหน,น,นังละประมาณทำนี่น้องเานาะคณะเอาอยอ่าลายกลัวเฮากะเป็นคนเหตุใดเหตุนหน้าเนาะจะเอามาลายกะอันอยูลายแกเพิ่นเหตุใดเหตุหน้าขินหนางบนหาบห่ได้ถ้าเฮากะะปรจักษ์ขาดจากไท่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ ขนะาจะาอัญยวไล่ปัจโจรเ,เ,เห็นเห็ดบ่ได้เลยเนาะเห็นเห็ดเอียกนักบ่ได้เนาะแมนบากะคันานาพันนี้เป็นค้ามบกก่กะกะอีกบ่ออีกไปย่างนึงเน,น,นาะเนาะเชิดจ่างเนาะแมนเชิดจ่างซอยจันทรน์ซอยจันทร์เนาะสบายไปวันเนี่ยเชนทางน้องบ่อะเป็นผู้จูผู้งามปันนิกกัยังบ่มีผู้บอกคุามอมารมเนาะแมนแบบนมไทยขันคือนมไทยนี่เพิ่นมาโอลงกับน้องแล้วเพิ่นอยากพาน้องนี่ไปฟังต่อฟังไทยน้องก็สิไปบ่ไปไปอยู่เนาะ พวกเขาก็ยังเป็นผู้ชาโสดเนาะการการมาไปเนี่ยเขาก็ต้องศึกษาดูใจกันก่อนเนาะประมาณเดือนสองเดือนหรือว่าถ้าต่ำสุดว่าสั้นเนาะเผื่อเขาหย่านมือเถืยงเขาไปเขาเถียเขาตัวเขาต้มน้ำหนักเนาะแมนวางกับโบกูดีใจใจคอเพิ่นเนาะแมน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 ลองคุยกันไปเบิ่งจักพักหนึ่งก่อนแมนโอ้เขาขอเจรจากน้อง่นแล้วคือทั้งยังไงนะทั้งไอเจ้าหิดเตาเพราะนคือสอบทานเต็มอยู่ สอบอะเลก็น้องสอบทะไลเก่อนะฮะแล้วก็จะได้ขายบัวเรือวใบไส้ขายขายแนวไส้แนวบอสวัตถุไปขายวัตถุเออกับนางเห็ดบอสอือตื่นก็หักกับเก็บเกี่ยวแล้วเข่าด้เนาะต้นใหม่ต้นโตข้างหน้าเพิ่นก็ะจายเนาะบ่กบังค้างก็ซื้อว่าดกอยู่นาอทางนาเจ้าเน้อก็พอได้เก็บขายมาทางนองเพิ่นกันทางนั้นหน้าเจ้าบับนางตอนนี้คืออ้อมหัวไปเนี่ย พอเจ้ไปใช่สะเปิดไปทางปลาอันเดียเปิดจะมีพีเห็เนาะหลังจากที่ว่าเลียงเขาแล้วนางก็ไปหาทางป่าทางย่างอีกบ่อไอ้มันอนเดียผกมันปีหนาเนาะปีนี้เจ้าเห็ดได้ไรแต่บอกมันเจะสะกับทันเด้นคล้ายเจักเทื่อเถ่อนเดียมันทันได้ข้ายซับทาดินหน้าเจ้าเองนี่บ่อ ก็คือแบบไกลเตอร์แบบดเพิ่นโแบบเพิ่นไห้ห้าวเพชรบ่หรือว่าห้าไปเช่าเพิ่นโบคนไปทางแบบดินพีดินนองอะไรท้าน้องไนก็บบขใจไปแน่นนะเพิ่นคิดว่าทางแถวนี้โบแม่ใั่ไหมนะหือว่าไกลโอ้ไกลเตอร์นม่เาะอรถจอดรถจักรข้างน้องกับโบมีเลยอ่สิไปแบบว่าห้าสิไปอันน่ะ ขันขอขันฆ่านี่ก็สิยังไนเนาะมีแต่รวดจักสองตีนเท่านี้แหละเปิดชีพหอดก็ถือว่าสมควรทางนางเพลินกะลาลังเฮงเลยเนาะไปตลาดตะลี่ตลาดเทื่อก็ะซื้อที่รถไทยบ่กทางนั่นอ่าอายเรือพอพาไปจังได้เนาะเพราะว่าทางนองเพิ่นก็ขับรถเป็นบ่ซะันดีต้องใจอาศัยอ้าศัยเย็นพอเพิ่นแม่นและรถไทยเนาะเป็นบอกเป็นบุญที่สองที่สองกินนี่น่องก็ได้ไปอยู่บ่บ่ได้ไปซ้ำอ่ะจะจีบไปทางนางเป็นเนี่คือบ่ไป ได้มื่เติบได้นอกกระจัดวันที่หนึ่งที่สองเป็นย่งไรน้องล่ะเหตุเป็นอะไรคือบอไปบ่มีรถดว่าบมีเงินบ่มีทั้งสองยาหั่เด้อจังไเห็นว่าเนาะดยก็คือบ่มีทั้งสองยาเลยเนาะได้ทมน้องคนวมาน้องคนบบมีรถงไม่ใอยากไจ้อยบอน้องละบุตรีเผู้เสีผู้ชายกาลังขึ้นทางเมย์เป็นกะโบมียาสันน้องเนาะขับรตีเพิินแล้วเป็นกะเาเลยนะ พอทางน้องเพิ่นว่าจังว่าจะไปหาเงินทำงานอยู่ทางไทยเนาะแม่นมาผักมาให้พ่อให้แม่อืใช่ว่าอยู่แบบนี้ก็คือแบบคือเฮาเฮ็ดนี่เนาะยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนายามอ่าตกแล้งมาก็บ่โู้ว่าสิเฮ็ดเนี่ยเนี่ยปูกผักปลูกหญ้าเนาะพอได้กินก็คือทางน้องนี่ก็หลังจากจะเปิดใจมานี่เนาะก็มีคนรักู้ใหญ่เพิ่นก็ได้เข้ามาช่วยเลอทางน้องอยู่บ่ยังบ่เข้าทางน้องนี่โดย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 เป็นอย่างบุรเขาคนเนาะ การทางน้องเพิ่งก็ได้เปิดใจมาจากเื่อแล้วครั้งแรกบ่หรือว่าจังได๋หลายเื่อเต็มบ่สามซี่เธอแล้วสามจีเธอว่าก็ถือว่าหลายๆช่องนั่นแหละเนาะอืาหลายช่องเขามาถ่ายทําทางน้องขันบ่อืแต่ยังหักไม่มีผู้ใหญ่อ่ายืนมือเขามาใอยเหลือทางน้องอยู่การมันสิมีปัญหาตัวสิทางใหญ่ก็คือทางน้องเพิ่นก็บ่มีโทรศัพท์ก็เลยการสื่อสารมันก็สิยากได้กับน้องขันาะ ก็ต้องค่ะกระโบเป็นยังเนาะซื้อท่านได้อยากมาอยากอ่าซื้อสานนี่ว่าอยากติดต่อทางน้องก็สามารถติดต่อมาทางช่องพูกชูเฮาก็ได้เนาะทางเฮาก็พร้อมเป็นสะพานบุญเด้อสะพานหักให้ทางน้องเพิ่นได้เพราะว่าทางน้องเพิ่นเองนี่โทรศัพท์ก็บ่มีเนาะถ้าสซีรี่ว่าทางน้องเพิ่นก็สิมีโทรศัพท์ก็ซื้อสิยากเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ขาดเกินเรื่องเงินเรื่องคำเนี่ยนะก็มีแต่ให้เฮาทางเฮานี่ก็อยากอยากมาหาน้องเพิ่นบ่นี่ทางเฮาก็ จีมาหายได้เนาะแมนที่ว่ากลบอกวไกลอยู่หักกัสิมาห้หฮ่นะแมนาว่าเป็นเพื่อนกับพหนาบ่มกปากันไหนเนาะแมนนี่แหละถ้าว่าจังชุบเอื้อยทามกัเพื่อนกัจังปากเลยว่บ่ง่ายเพื่อน่ะเป็นคนอยู่แต่ห้แต่น้าคนิซ้อเ่อเนาะแมนเปเลี่ยังสาวแมนแมนามคำาก็ตอบคำแม่นเพราะว่าเพื่นกะเคยเ้าเย็หมเนาะเคยาหอดหอมบ่ไหน อันนี้ชั้นห้อ .3 เขาเว้าเด้กว่าอ่าอันนี้ก็อ่าคันว่าเฮียนก็ได้ความรู้แต่ทางน้องเพิ่นบ่ได้เฮียนเด้เฮียนเฮียนองปอ่านได้บ่ล่ะเขียนได้อยู่บ่อ่านได้เขียนออกบ่กะกะพอได้ว่าซั่นก็บ่ถือว่าอ่านมันตําปกตกตามแล้วสิลบ่แม่นเนาะกโอเคอยู่แบบทางน้องลบไล่อยู่เนาะน้องแม่นพอปอไปใได้นะเฮาอ่านกเป็นหนังสือกเขียนชื่อตัวเองก็ได้บ่น้องได้ะดกถือว่า คือพอสมควรข้าวข้าวเคียนซื้อเาเองได้นี่ก็ถือว่ากะสมควรอย่างได้เนาะแม่เมาสิไปทางใดถามซื้อว่าเอาจะซื้อจริงไดมเอาเคียนซื้อตัวเองบ๊เป็นก็มันก็สิ่งใหญ่อีกอันนี้ก็ถือว่าสมควรแติบโตแบบกัมเรียนยองปอสามด้ขนมเคียงเติบพอสามตั้งแต่เราเคียนนี่ก็สินั่นอยู่เนาะบ๊อบเป็นัได้มันเจ้าคือบ๊บเฮียนเจ้าไปสาเหตุเป็นจริงไดมครอบครัวบม่มีเงินเลยเนาะมันก็เลยบ๊บได้เยียน ก็คือจีนยอนว่าสาเหตุก็ออกมาช่วยเวียดช่วยงานทางครอบครัวเพึ่งได้นะฮะแม่นก็คือทางเงื่อนเพึ่นก็คือว่าอะไรเก่าคนมันก็คือว่าครอบครัวใหญ่จีส่งพุ่นเรียนตั้งคนทางเงื่อนแบบขาดเคิร์นนะนะทางน้องกับเรี้ยงออกมาเห็นทางหน้านะท่านรองเป็นคนขี้อายแน่คนในคนบริป้ายใชเนาะอยู่แต่าไฮแต่หน้าตื่นมาไปเห็นต่หน้าอยากตีพี่น้องกันัแบบนี้นะแัดแขกคนมาไกลแบบนี้กับพี่ทางเพื่อนเนาะสิได้มาเห็นแมน คือเป็นงานบุญ <ừ m. S 1> งานจินจะได้ไปหลินไปอย่างนี้บ่ในบ้านแบบในบ้านนะนะแต่คือเงินนับเงินนอนเทือนกับเป็นกับเมื่อนดินเมื่อหัวแหลเนาะขบ่าวบานเพิ่นเองเน๊ะแต่บั่นแถวบุญทางอื่นซื้อเสื้อผ้าได้ไปเ<ป>นปาะการเป็นบุญทางพี่เขามีเงินลำชิบชาพันบ่เนาะพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินไปเลาะหลินโย่ขบ่าวก็ไล่เติบได้ช่วงนั่นกันเป็นงานบุญกันเนาะคนในบ้าน,ะาน,น,น,านาตัวเองกับไม่เคยมาล้มบนังนะ <laughs> มีเลยอือก็คือในพีสั้างแเพะ่นวาวแบบคือเป็นไปทํางานเบิอดอแ้่น้องๆน,นะจะมแีแต่ชาวสุขเพิ่อ่เพื่อนอยู่บ้านแต่ให้แต่ลาว่าอ่ออาว่าลักๆก็คือทั้งนอง้องเพื่อนนี่กค่ะคือเปิดใจเปิดใจหาคูเนาะหรือว่าเปิดใจให้ผพ้หลักผู้ใหญ่เขามาเห็นทั้งนอง้องเพื่อนเนาะ การกับการอ่าช่วยเลือแน่นาะเหลือการเปิดใจนี่กันนอนหลับเนาะแบบใดกัอ่าทางเอื่อยกัเป็นกำลังใจให้เแมนแมนแมนทางนอกนี่ค่ะเอื่อยจากที่ทมเนาะกันคือมีพลักผู้ใหญ่งจีเขามาช่วยเลือทางนอกนี่น้องนอนอยากได้ยังในใจอยากได้ยังน้องนะบ่าวพี่อ่ะพลักผู้ใหญ่เพิ่มแมนบ่าได้แล้วเพื่อนจังไงเนาะบ่ามาเอื่อยทำได้ยังในใจเจ้าฮะนะ ายังงน้อทางเพิ่นกับที่ไดู้ได้พังไปพร้อมๆกันอยากได้อีกยังน้องดะโทรศัพท์โทรศัพท์รายก็ยังอีกมนเพราะว่าิสำคัญอยู่เนาะโทรศัพท์การเปิดใจนี่ก็ต้องมีโทรศัพท์การวันกันอีกอย่างกับโทรศัพท์นี่มันกับปรว่ามันกับกับสำคัญเนาะกับการสื่อสารหรือว่าญาติพี่น้องเฮาหรือว่าทีโทรหาพ่อหาแม่หรือว่าญาติพี่น้องพี่ใหญ่เนาะหรือว่าหลายๆคนเนาะ ว่าช่วงนี้มันก็เป็นอ่าทันสมัยแลน้องไอ้เนาะมันเป็นนี่ก็เทคโนโลยีบอกนี่เจ้าปัดโบมียังเนาะทางน้องเพิ่นกันยังโบมียังเลยสิฮู้ยังเข้าเป็นยังเป็นยังกับโงเฟโลงไล่กับโบผู้ยังดิฉันกับเป็นอยู่บอกแตเชี้แค่หน้ากันได้เนาะเคยดินบอ่าน้องละเคยอยู่เอ๋อน้ำไผ่เนของไผ่หรือซับไผ่ของเอือย์บอนั่นเองแต่เคยจะดีใจอยู่มีการถือว่าสะดวกสบายบ้าของตัวเองเนาะขอโทรหากัน อันนี้ถ้ามื้อเฮ็ดมื้อซานสิให้ซื้อซินี่กะครูมัฮอดตําตัวเฮือนพิ่แหละสิบอกได้เนาะถ้าผมได้เฮ็ดได้ทางกันคืออันซ้ามื้อซื้อหยังก็ลืมบอกกะสิโทรนําก็บ่ได้แล้เนาะแม่นถามาตตฮอดเฮือนท่านไปแล้วสิบอกได้โดยๆถ้าน้อง่ก็ว่าง่ายคือทางกได้โทรศัพท์ผู้บ่าวได้บ่เอาบ่อนนี้เอาทางผู้บ่าวทางโทรศัพท์ก็ติเนาะพนางเนาะแม่นเอาก็เอาได้โทรศัพท์เนาะ แม่รักสบายกับปูอ้าวแล้วเราทรานอนเจียสารสบายแล้วนอนดูหน้าจะคุยกันเฉยเนาะน้องละจังหวะน้องเนาะเอากะเรียงตัวนี้กะกะลมกันอยู่ใน่นละกวนเขาเนาะจริงคือว่าเขาอยากไปเฮ็ดเบียยเฮ็ดงานเนาะลมน้ำมาญาติพี่น้องกันมันจะสะดวกสบายจากเรื่องบ้านงานบ่เนาะเป็นหลักคนงานบ่เนาะทำให้ได้ ค่ะว่าน้องเพิ่นได้มีโทรศัพท์นี่ซะเมื่อยคิดว่าน้องเพิ่นในสิเป็นปากเป็นเว้ากว่านี้เด้อแม่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่บ่เคยเห็นโลกภายนอกว่าซั่นซเนาะอยู่แต่ในไฮเลยนาถ้ามีโทรศัพท์มานี่มันกัสิเห็นหมดทุกอย่างมันสิเห็นโทรศัพท์นี่มันกัมีเฟซมีไลน์เนาะไมเฮ็นไงทางน้องเพิ่นกล้าปากว่ากล้าเบอกเม่นบางเทื่อมีมีบางคนนี่บ่กล้าปากกล้าบอกไอ้สิแหละไอะไรเพราะมีเอ่อมีเฟซมีไลน์ก็ไปโทรศัพท์ขับไปแล้วเฮาสิเฮาหาเว้าหาเบิ่งอันเด็อันนี้แบบเป็นจังได๋เนาะ ในทางน้องเพิ่นกับบุก้าเด็เป็นยังอายอยู่ันน่ะก็คือครอบว่ามันบ่มีโทรศัพท์แมนแมนแม่นโดยโดยอถ้าเขากะถ้าเอื้อยนี่ก็โอนลงกับน้องผลอ่าโดนพ่อสมควรเนาะทางเหนือก็สิได้พากันขอตัวเมื่อก่อนเป็นกำลังใจให้เด้อน้องหลานเด้อคอยมีผู้รักผู้ใหญ่เนาะหรือว่ามีผู้เ่าผู้แพ้เนี่แหละเข้ามาคอยแบบผู้รักผู้ใหญ่ย h, this, <c oughs> mm ื่นมือเข้ามาช่วยทางน้องเพิ่นเนาะแม่นๆ ก็คือทางท่้งก็คือวบอกเลยเนาะอยู่ในเตียงนานน้อยเนาะนอนคือว่ากล้องปกโกงเฟือง<า>ในสาเมื่อยสี่หายเบิ่งอ่าบอลอยู่บ,น,บน,อนนอนนองเพิ่นเดอ้อเนาะอ่าจังใดเอกจะขอเมื่อก,ก่อนอ่าสบ,บายดีน้องละสบายสบายสบยดียโ,ดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ทางซามมือเองก็ได้เข้าไปถ่ายอ่าทามเรื่องราวของทางน้องอ่าใสเพิ่นน้องก็คือ เป็นอ่าบัวจูบานอนคลองทางเอื้อยเพิ่นบัวจูบะจังไดเนาะอันนี้ก็ทางชาเองงก็มาครั้งแรกเนาะป้าจิตตุโอ้จิมาใหายผมเยอะเบิ่งก็เป็นยามหนาวว่าสันเนาะมันเป็นยามหกยามหนาวกับปุ่นเพิ่นก็เลยอ่าลงมานอนอยู่ลุ่มอันนี้ก็เป็นเตียงของเพิ่นเด้ชาวเมืองจะให้เบิ่งเตียงของเพิ่นเนาะอ๋อโดยเนาะก็คืออ่าทางเพื่อนของน้องเพื่อนอันนี้กับปุ๊กภาคปุ๊กเนาะเขาทางน้องเพื่อนเนาะเตียงนะคะเพื่อ่นนะ อะเที่ยงนาเพิ่นก็เป็นเที่ยงรังเล่นน้อยเนาะก็ะยุนกันกระไลคนเติบเนาะขอบคุณก่าทางสามเณรนี่ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณท่านเอเซสามเณรเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามและรับชมอ่าซมเณรเราบุคคลโฆษณาอสามเณรเนาะสามเณรกัก่อนอื่นสามเณรก็สิได้ขอโตจบคลิปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี